การใช้ เพย์ดีล ในแอปพลิเคชัน PAYALL ขั้นแรกหลังจากล็อกอินใส่ Username และ Password แล้ว จากหน้าเมนูหลักเลือกกดปุ่ม เพย์ดีล ซึ่งในระบบ เพย์ดีล จะเป็นศูนย์รวมที่รวบรวมเอาส่วนลดและการให้บริการสุดพิเศษเอาไว้มากมายจากทุกร้านค้าและทุก partner ที่ร่วมรายการกับ PAYALL โดยวิธีการใช้ เพย์ดีล คือการที่เราเข้าไปเลือกซื้อคูปองส่วนลด หรือรับคูปองใช้บริการฟรี เช่น หากวันนี้เราเป็นสมาชิก PAYALL จะสามารถใช้บริการฟิตเนสได้ฟรีจากระบบ เพย์ดีล หลังจากที่เราเลือกดีลจากร้านค้าแล้ว เราก็ทำการเลือกจำนวนคูปองได้ตามที่ต้องการ และทำการยืนยันการสั่งซื้อ หรือยืนยันรับคูปองโดยการใส่รหัสผ่านของเรา หลังจากทำการสั่งซื้อแล้ว คูปองจะถูกส่งมายังสถานะของเราในแอปพลิเคชัน PAYALL หลังจากนั้นก็ออกไปใช้บริการตามร้านค้าหรือสถานที่ให้บริการ โดยการกดใช้คูปองจากหน้าแอปพลิเคชัน PAYALL ได้เลย ไม่ต้องต่อคิว เช็คราคาพร้อมรับส่วนลดพิเศษได้ก่อนใคร เพียงเท่านี้เราก็ใช้ชีวิตได้อย่างคล่องตัว ชีวิตสบายใช้จ่ายด้วย PAYALL